สวัสดีค่ะ วันนี้มาชงพิชาโซดาบ๊วยนั่นเองนะคะ เมื่อวานติดใจเราไม่ต้องละลายนะคะ เราไม่ต้องละลายเทพิชาลงไปเลยนะคะ จะได้เห็นว่าพิชาของเราละลายง่ายแค่ไหน อันนี้ใส่พิชาลงไปเลยในน้ำแข็งนะคะ พิชานะคะช่วยคุมหิวอิ่มนานนะคะ ลดทานจุกจิกนะคะ ใครที่อยากผอมนะคะ จิบพิชาแทนน้ำได้เลยนะคะ เพราะว่าพิชาเผาผลาญขณะนอนหลับนั่นเองนะคะ เผาคือเผาผลาญตลอดเวลาใช้โซดานะคะ แล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็บ๊วยหนึ่งเม็ดนะคะ เราก็โซดาไปก่อนนะคะ นี่ โซดาจะมีความซ่านะคะ เติมน้ำตัดไปด้วยค่ะ ใส่ไปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เติมบ๊วยไปหนึ่งเม็ดนะคะ ใช้เป็นบ๊วยเค็มนะคะ พิชานะคะ เขามีคุณสมบัติพิเศษก็คือ ตัวพิชามีใยอาหารนั่นเอง เวลาเราทานเข้าไปทำไมถึงเราอิ่มนะคะ เพราะว่าใยอาหารในพิชานะคะ จะไปพองตัวในกระเพาะอาหารนะคะ ก็เลยแนะนำให้เวลาดื่มพิชานะคะ ให้ใส่น้ำเยอะๆนะคะ หรือว่าน้ำประมาณ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ขึ้นไปนะคะ เติมโซดาลงไปเพิ่มความซ่านะคะ เพราะว่าถ้าเราทานน้ำน้อยนะคะ จะมีผลทำให้เราท้องผูกได้ เพราะว่าใยอาหารไปพองตัวไม่มีน้ำไปพองตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นแนะนำหนึ่งซองนะคะ ต่อน้ำ สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ ห้ามต่ำกว่านี้นะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องอ่าน้ำน้อยแล้วอาจจะทำให้ลูกค้าท้องผูกได้นะคะ นี่ค่ะ พิชาโซดาบ๊วยเรียบร้อยแล้วนะคะ ชาพีชนะคะ ละลายง่ายมาก แล้วก็ดื่มง่าย รสชาติอร่อยมากเช่นกันนะคะ ยิ่งดื่มยิ่งผอมนะคะ ตัวนี้สังเกตว่าดื่มไปกล่องแรกรู้สึกเบาตัวนะคะ พอเริ่มกล่องที่สองเสื้อผ้าเริ่มหลวม กล่องที่สามน้ำหนักเริ่มลดค่ะ ลองกันนะคะ โปรแน่นๆหนักๆเยอะแยะหมดเลยค่ะ สดชื่นจริงๆค่ะ ลองสูตรนี้นะคะ พิชาโซดาบ๊วย อร่อยค่ะ